การจัดงานนี้ให้ประสบความสำเร็จ ผมขอเปิดการแข่งขันกีฬา รวมพลังสมานฉันท์รักกันไว้เถิดณ บัดนี้
ครับโอกาสนี้นะครับจะพบการแข่งขันฟุตบอลทีมแรกระหว่างทีมสปช กับรวมดาราสี่เหล่าทัพ แล้วก็ใครขอเรียนเชิญท่านประธานนะครับแล้วก็ท่านสุชาติลายน้ำเงินนะครับเขี่ยฟุตบอลนะเพื่อเป็นเกียรติในงานครับ แล้วก็ ท่านรองเลขาธิการสุชาติลายน้ำเงินจะลงเป็นนักกีฬาด้วยครับพี่น้องครับ เต็มเหนียวเลยพี่น้อง ขอเสียงแท็กซี่หน่อย
วางแผนการเล่นนะครับ เอาละครับตอนนี้ไมค์ก็ข้ามมาอยู่ตรงบริเวณด้านข้างเวทีครับ ก็ต้องรอก่อนครับตอนนี้ก็ให้ทัพทีมสปชเสียงประชาชนเพื่อประชาชนครับ ทีมรวมดารานั้นเอาละครับรวมใจกันแล้วของเขตทวีพัฒนานะครับเขตทวีพัฒนาเตรียมตัวไว้ด้วย นะครับตอนนี้ทอมดันดีมายืนทางด้านปีกขวาของแดนตัวเองครับ นี่กองเชียร์ก็เชียร์ได้เต็มที่ครับปชแท็กซี่นะครับ เป็นเสียงประชาชนเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงอย่างที่ท่านประธานได้กล่าวเปิดพิธีเอาละครับเริ่มแล้ว หมายเลข23ครับเป็นผู้ทำประตูได้ เป็นไงครับผู้ตัดสินบอกว่าโอ้โหรับสปชเสียงประชาชนเพื่อประชาชนลากขึ้นมาลากขึ้นมาลูกนี้ ยังไงครับแม่ดูจังหวะนั้นไม่เป็นใจแล้วลองยิงไกลดูมือกาวตาหนูครับจับลูกไว้ได้ แม่เฉียบคมจริงๆ เข้าไม่ถึง โอ้โหโทษนะครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อผู้ตัดสินไม่ได้ยกไม้ยกมืออะไร จะทุ่มเข้ามาครับ ให้กับจะได้นั่นดีมากลูกนี้ไม่ติดโอ้โหโดนเต็มเต็ม ครับ ทีมสปช ซ้ายดูขวาไม่มีอะไรปาดเข้าขวาครับลูกนี้ ลูกนี้ แม่จังหวะยิงโอ้โห ห้ามผ่านทางน้ำเงินครับ เอาละครับเดี๋ยวดูว่าท่านจะยืนตำแหน่งไหนครับ เอาละครับตอนนี้ แล้วก็ลากขึ้นไปหาจังหวะเพื่อนจะส่งนั้นมาลื่นลุกไปหน่อยเอาละครับ เพื่อประชาชนเพื่อประชาชนว่าไงครับเพื่อประชาชน เพื่อประชาชนโอ้ย มาแล้ว23สปช.ดูจังหวะครับจังหวะสปช.ไปยังไงไม่เอาละปักง่ายๆโอ้โหวิ่งไม่ไหวครับ บอกว่าไม่ไหวแล้วนะครับแบบสามารถเปลี่ยนตัวได้นะครับสปช.ดูไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวสปช.สปช.สปช.ขวาคืนหลังทีนึง เอาละครับตัวใหญ่กว่าไม่เป็นไร ลูกนี้สปช.แม่จ่ายลูกผิดครับจังหวะนั้นแม่พยายามที่จะ control จ่ายบอลง่ายๆลอดช่องไปตามระหว่างขานะครับแม่ลูกนี้ไม่ถึงเอาละครับเริ่มมีกำไรครับ เปิดมาครับดารา ไอ้หนุ่มผมยาว ไอ้หนุ่มผมยาวเปิดทางด้านของสปช.ท่านสุชาติวานิชเอาละครับดูจังหวะหลังมีอะไรไหม เน่ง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 หรือเปล่าโอ้โหเอาละครับจังหวะยิงโอ้ นะครับยกให้กับผู้รักษาประตูครับลูกนี้ แม่กะยิงเต็มทีก็ยัง ส่งคืนหลังผู้รักษาประตูครับ มาให้กับหมายเลข8ทางด้านดารา วันนี้ขึ้นไปครับ หมายเลข14สปช.ครับ อีกทีหนึ่งมาลูกนี้หลอกล่อนิดไม่เอาละครับใช้ความสามารถรถเนี่ยแม่ลูกนี้ฟาวครับเปลี่ยนตัวใช่ไหมครับบุญวิเศษด้วยนะครับท่านรองประธานสปช.ถ้าท่านพร้อม เปลี่ยนลงมาได้เลยครับนี่ลูกนี้ด้านในแม่ด้านใน แม่ลื่นไหลกว่านี้ วันนี้เจอทีมสปช.เล่นไม่ออกครับ เอาละครับไป ยิง รับแม่ให้จะคิดมา เอาละครับเปิดขึ้นมาครับดารา เดินเข้าไป แม่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมาครับเป็นผู้ทำประตูเข้าไป ทางด้านสปช.ครับ
ฮะ อะไร ฮะครับพี่น้องครับนี่เป็นการ
ครับเริ่มเล่นกันใหม่ครับ หลังจากที่ ทำสกอร์ตีตื้นขึ้นมานะครับ1-3มวยไม่รู้ เอาละครับเปิดขึ้นมาทีครับเปิดมาที ทีมดาราได้ใจครับทีมดาราได้ใจแล้ว